ไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะตอนแรกนึกว่าแบบประมาณสามสิบ กลายเป็นว่ามันสี่สิบเมตรเลยโคตรไกล เฮ้ยชาแซมผิดค่ายไหมเนี่ย
เรามีแทงเดียวนี่หว่า
แบ็คแพนเทอร์อีกแล้ว สตาร์ลอร์ด ฮัก อีกฝั่งก็แทงเดียวปะเนี่ย รู้สึกเหมือนเขาจะสาม ดี พี เอส แล้วนะ ใช่สาม ดี พี เอส
เฮ้ยโอ้โห Punisher แม่งเบส beacon เขาพังแล้ว
โอเคครับผม อุ้ยโดนตัน อยากให้มีเกม collab skin อ๋อแบบ อ่าสมมุติ collab กับเกมอ่า collab กับเรื่องนี้เป็น skin น่ะเหรอ ผมว่าในอนาคตจะมี Human Torch แล้ววะ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ Human Torch พวก skin collab ผมว่ามีอยู่แล้วแล้ว แต่แค่มันจะมาเป็นแบบ collab กับอะไรดีกว่า
สวัสดีครับคุณเติร์ด
มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกลับมาให้
ได้ครับมาเลย
เอาไปเอาไป
ล็อกเก็ตนิดเดียว
สวัสดีจ้ะด็อกเตอร์ สวัสดีจ้ะด็อกเตอร์บินไหมจ๊ะ
บอสโชว์มัน
โจฮะ
เอาไม่มีครับ เอา
มีครับ แต่ผมแค่รอรอให้มันลงมาเฉยๆไม่ต้องมี skill หนี
ผมจะมี ulti ละ
ไอไอไอโฉบมันนี่คือไอโฉบด็อกเตอร์หรือว่าโฉบ Human Torch
จบด็อกเตอร์
อ๋อโอเค ด็อกเตอร์จ๋า ผมขัดให้โลกีเสียติ ทำไมฮักมันไล่ต่อยกัปตันขนาดนั้น อืมกลับร่างเดิมซะ อีกฝั่งเปลี่ยนจากด็อกเตอร์เป็น เออด็อกเตอร์เป็นแมนทีสแล้วก็ไอแบ็คแพนเทอร์เป็นมาจิก เหลือแต่ฮักคนเดียวเหมือนเดิม เอาดีใจ อยากให้มิสเตอร์แฟนตาสติกเป็นลูฟี่ถ้า collab กับวันพีซอ๋อเอาเวนั้นเลยเหรอ ฮะ อะ
ถ้าถ้าลิขสิทธิ์มันจะแพง
ฮะ เออ ได้มาจิก อืมแต่ประเด็นคือมันเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ แล้วผมมองว่ามันอาจจะแปลกๆปะถ้าสมมติว่ามัน collab กับอนิเมะอะแต่มันเป็นมาเวลอะผมไม่รู้ดิ คุณว่ามันจะแปลกๆไหมอะแต่สำหรับผมถ้าเกิดผมเล่นอะแล้วอยู่ๆแบบแม่งมีลูฟี่เดินเดินมาต่อยกับวูล์ฟเวอรีนโหมันจะแปลกๆมันจะกลายเป็นแบบ arcade dot หรือเปล่าอะ มันจะกลายเป็น arcade game dot A หรือเปล่าอะ อ้าว
ชาแซมน่าจะไม่เห็นเมื่อกี้
สวัสดีครับ ไม่ต้องแปลงร่างครับ นิ่งๆ ulti มึงไม่ต้องใช้ แมนทีสมี ulti เอามันผมฆ่ามันไปละ นี่คืออะไรวะเนี่ย อ๋อเสา What the fuck อะไรวะเนี่ย มาจิกเสีย ulti ตายไปแล้ว อืม Marvel Capcom อืม เป็นไปได้ อาจจะเจอเวอร์จิลมาวิ่งไล่ฟันอะเดอจิลเวอร์จิลดีเพสหรือเจอดันเต้อะเออ <laughs> เฮ้ย อะไรวะน่ะ โอ้เอ้าอยู่อยู่อยู่มาที warp ต่อหน้าผมเลย อะไรวะ ผมว่าคุณซานแบบใจตรงกันด้วยนะ แบบหันตีก่อนเลย <laughs> อะไรแบบเป็นแท่ง
ไม่ต้องเกิด
เออ
โอ้โหพันนิเชอร์
แล้วถ้าให้ Winter Soldier มี
นิดเดียว เอง
skin คือต้องบอกว่าพวก collab มันมันเป็นไปได้อะมันเป็นไปได้หมดแหละครับ ถ้าจะ collab อะแต่ปัญหาคือ collab มาแล้วแล้วเราจะรู้สึกแหม่งๆหรือเปล่าล่ะ เออ เพราะมันเพราะเพราะว่าแบบ เอาตรงๆมันก็มีมันก็มีบางการ collab นะ ที่ที่แบบพอ collab ปุ๊บมันจะแปลกๆไปเลยอ่ะเออแบบรู้สึกมันมันจะรู้สึกแปลกๆอ้าวทีมวูบหมดแล้วผมนึกว่าทีมมันอยู่ข้างหลัง แต่ผมว่า skin ของเกมเนี้ย ถ้าไม่พูดถึง collab นะ ผมว่ามันน่าจะมาเป็นพวก variant อะพวกอย่างเช่นแบบ กัปตันกัปตันไฮด้าอย่างเงี้ยมาเป็น skin ของกัปตันอเมริกาอย่างเงี้ยเออคนพวกมาเป็นพวกวาลง variant พวกนี้ซะมากกว่า อุ้ยเอ้าอะไรวะ ผมงง โอ้อีกฝั่งเปลี่ยนเป็นลูน่าแล้วเว้ย ขอเก็บปั๊มมันตีหน่อยจ้ะ ขอเก็บมันตีหน่อยจ้ะ กลับแล้วจ้ะ ผู้สานอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นู่น
อยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมฮะ
โอ้โหสองอันติ เอาสิไม่ตายกูให้มันรู้ไปสิ ยะ ไม่เห็นมัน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 ไม่เห็น อ๋อเดินเดินเดินไม่สนเดินไม่สนซับเลยมึง วันนี้จำแมกนิโต้มานี่มึงมาคุยกับกู นิ่ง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  กูซานต่อยมันลูกซองกำนันลูกซองกำนันลูกซองกำนัน
ล็อกเก็ตจะตายแล้วฮะ
มัน
ล็อกเก็ตไม่ตายด้วยครั้งเดียว
อ๋อล็อกเก็ตเอาคุณซานแข็ง เฮ้ยมานี่ให้รถเข้า อย่าบังรถสิฮักตัวรู้ตัวมึงใหญ่
มี Star-Lord Magneto Punisher
หรืออย่างเออหรืออย่างแบบอะไรอ่ะพวกฟ a ลคอนอย่างเงี้ยเออตอนแรกมาเป็น skin ฟ a ลคอนปีกแดงปกติใช่ปะพอพอพอแบบปล่อยอีก skin มาปุ๊บก็อาจจะเป็นฟ a ลคอนร่างกัปตันเงี้ยเออ อ๋อฝั่งเราไปป่วนอยู่ผมก็ว่าทำไมรถมันไม่เดินเลยวะ นึกว่าอีกฝั่งแบบไม่ได้ดันหรือเปล่าทำไมมันมาช้าช้า
ลูน่าแช่ไม่โดนฮะ แพ้ไปละ Panther น่าจะเล่นง่าย
อีกฝั่งหนึ่งแท้งเหรอ แพนเทอร์น่าจะเล่นง่ายแพนเทอร์ตายไปแล้ว
โอเค
อุ้ยอืมนึกว่าจะโดนแม่ง
โอ้ยโดนดึง
ฮะอ๋อแมนิโต้เปลี่ยนเป็นเอมม่าก็ว่าแมนิโต้ไปไหนวะตอนแรกผมเจอเหมือนเห็นแมนิโต้อยู่
เขาน่าจะเอามาจับแบ็คแพนเทอร์กับผมปะ
อืม ใช่จับแพนเทอร์กับ จับแพนเทอร์กับกัปตัน What แม่งเปลี่ยนเป็นร่างเพชรพอดี
ผมเมื่อกี้ Star-Lord ครั้งเดียวเอง
มันแรงนะเอมม่ากูบอกก่อนกูป่วนเปอร์เซ็นต์เลือดนะจ๊ะ เก็บ stack กับโล่มึงเนี่ยแหละ ที่ฝั่งเป็นเป็นนามอ
โอเคไม่รอดละ
สามดีเพชร นามอยังไม่มียังไม่มีเหลือฮัก สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ เอาแบ็ควันเทอร์กูวูบ โดนหมึกนามอ
ลูน่า freeze ไปแล้ว
อุ้ยอื
โอเค
ม หุ้ย มึงชักปืนกันลิงต่อหน้ากูเลยกูขึ้นละ สวัสดีครับสตาร์ลอร์ด สวัสดีจ้ะ เละเทะหมดอะ เละเละหมด เฮ้ยสตาร์ลอร์ด สองสามสี่ห้า เฮ้ยแปลงร่างอีกแล้ว timing มึงนี่นะ ว้า อย่าดึงกูกลับไป
อุ้ย แย่ละ
<laughs> มีเสียงอุ้ยแล้วกัปตันก็วูบไปเลยเฮ้ยสตาร์ลอร์ดแม่งขึ้นไปอยู่บนรถติดหลังรถ อ่าแบล็คแพนเทอร์กูวูบไปแล้ว ผมต้องรอกัปตันผมกลัวกัปตัน ผมกลัวเฮ้ยอตินามโอ โอ้โหสาลากเข้ามาได้ ให้อตินามอมาดักไว้ เฮ้ย ไม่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  อุตส่าห์ว่าจะไม่มันจับแล้วดีนะไม่กดดีนะเมื่อกี้นิ้วอยู่ที่ ulti แล้วดีนะไม่กด
อุ้ย โห เมื่อกี้ติดอะไรวะเนี่ยออกไม่ได้
แต่ใช้ ulti ก่อนแล้วเปลี่ยนตัว อีกฝั่งเขาไม่ The Hulk หรอวะ ถ้า ดี พี เอส สักคนหนึ่งกลายเป็น The Hulk นี่คือแบบ Black Panther กับกัปตันจะเล่นลำบากมากเลยเนี่ย The Hulk เอมม่านามอ <laughs> ตัวลวง อุ้ยทำไมมัน ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย Punisher แล้วแล้วทีมมึงอะ โอ้ โอ้ ตายสองครับตัว ulti อย่าจับกู นี่ อาจจะอีก อีกฝั่งยังไม่มีอะไรเปลี่ยนลูน่าเขายังเขา ulti ไปยังนะคุณสาร น่าจะยังมั้งลูน่า
ยังครับยังยังยัง
หายไปเลย
นี่อันติละ
โอเคเขา ulti ละ
พ u เชอร์ด้วย
โอ้
โอเอมไอ
โห ผมกลัว อุ้ยโอ้โหแข็ง แม่งพุ่งเข้าไปโดนแข็งลูน่า อีกฝั่งเป็นเป็นเอาตอนจากลูน่า ที่เหลือเหมือนเดิม คังแล้วแพนเทอร์กู คังแล้วเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยแล้วหนึ่ง เฮ้ยสตาร์ลอร์ด สตาร์ลอร์ด เออมันพุ่งไม่ผมพุ่งไม่โดน ฮะ ทำไมผมทะลุตัว Punisher ไปเลยวะ มันก็อยู่แค่เอื้อมตรงนี้นะ
โอ้ชิ
อ๋อทะลุตัวมาอีกแล้ว มันออกมาแปลงร่างจับคุณตามมาแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยครับเอมม่าใช้ไปละ
โอเค แม่งวิ่งผ่านโลกอินวิทเดินไม่ออก โอเคไอ้นี่ตายก่อน โอ้ย What the fuck เอาดิเอาดิยิงกู ไม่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 เอาไม่เอาไม่เอา ละ โอ้ยเสียง Punisher มันยิง ผมยังรอดอยู่ รอทีมมาก่อน
มาแล้วครับไปก็เหลือห้าคน
เฮ้ยคุณสาวช่วยด้วยในห้องช่วยด้วย
เฮ้ย โอ้โหมองไม่เห็นนะ
ไม่ ไม่แปลงร่างวิ่งเข้าห้องไอ้ตอนแรกว่าจะโฉบแม่งแปลงร่างวิ่งเข้าห้อง โอ้โหแล้ว Punisher แม่งแม่งยิงกูตายใช่ป่ะแล้วแม่งปาดกระสุนมาโดนขาผมตายกูเหลือเชื่อจริงๆดวงคนเรามันจะตาย แม่งคือแบบเมื่อกี้ตอน kill cam ผมว่าแม่งขึ้นว่า Punisher ฆ่าเว้ยผมก็มันอะไรวะ คือจังหวะที่กูซาน ulti ใช่ป่ะ Punisher มัน ulti แล้วมันจะยิงกูซานนะแล้วมันลากแบบเหมือนตอนกูซานวิ่งมาหน้ารถอะมันลากเมาส์ตามอะแล้วกระสุนมันเข้าห้องมาโดนขาผมตาย
แล้วผมเห็นไอ้ว่าเอมม่ามันวิ่งไปเข้าไปหา
ว่าสวัสดีครับคุณตามสวัสดีครับ
ครับผม
คุณบอสอะ
ใช่มันแปลงร่างวิ่งเข้ามา โคตรเหมือนไอ้นั่นแหละโคตรเหมือนกับพวกกันดงกันดั้มเลย skin เนี้ย